สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ Blox fruits มือใหม่ EP ที่ 20อ๋อ EP ที่ 20 กันแล้วครับ EP ที่ 20 นี่เราก็ยังอยู่กับผลช้างนะครับนี่ผลที่น้องๆให้มานะช้างนี่คือเราได้มาแล้ว 3 skill นะผลช้างเหลืออีก 2 skill เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บให้ได้กันนะครับ หวังว่าจะได้นะแล้วก็จะเก็บเลเวลไปพร้อมๆกันด้วย ก็ EP ที่แล้วนะครับพี่ก็ได้คอมเมนต์ถามน้องๆไปนะ ว่าอยากให้พี่ใช้ต่อหรือว่าเปลี่ยนนะเจ้าผลช้างอะน้องๆก็แบบอยากให้พี่ใช้ต่อบ้างอยากให้พี่เปลี่ยนเลย ก็พี่ก็เดี๋ยวจะลองคิดดูอีกทีนะ ว่าจะเปลี่ยนหรือว่าจะใช้ต่อนะ แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปเก็บเวลกันต่อดีกว่าอ๋อแต่ก่อนจะไปครับนี่ตอนนี้พี่อยู่ในเซิร์ฟ V นะดูดิโอ้โหอยู่คนเดียวด้วย พี่ไปขอยืมเซิร์ฟ V จากคนรู้จักมานะเขาก็ให้พี่ยืมมาโอ้โหสบายแล้ว EP นี้ได้อยู่เซิร์ฟ V ชิวๆครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บเวลกันดีกว่าไปครับพวกนี้ต้องเจอพลังช้างสาร วิท นี่วิทแล้วกระแทก ต่อด้วยคลื่นงาโอ้อย่างเท่หวังว่าวันนี้เราจะได้ skill ครบนะขาดอีกแค่2 skill เท่านั้นแต่2 skill ที่เหลือนี่คือแบบโอ้โหยากๆนั้นเลยนะ200กับ300ความชำนาญ <laughs> เรียบร้อยโดนไปเฮ้ยโอ้โหแต่พี่ลืมบอกน้องๆไปครับนี่จาก EP ที่แล้วนะครับที่พี่ได้บอกว่าพี่จะเติม mastery คูณ2นะเนื่องจากไอ้เจ้าผลช้างเนี่ยมันใช้ความชำนาญเยอะเหลือเกินนี่ครับพี่เติม Robux มาเรียบร้อยแล้วครับน้องอันไหนวะครับหนึ่งนะโอกาส drop เรือความเร็วไม่ใช่โอ้ยนี่ครับโอ้450 Robux ครับแต่ไม่เป็นไรครับพี่เติมมาแล้วครับน้องนี่ mastery คูณ2จัดไป เรียบร้อยแล้วทีเนี้ยบอกเลยว่าเราจะเก็บกันแบบรุดปลาดเลย ไป <laughs> ครับลุย อยากรู้จริงๆว่าจะได้เยอะขนาดไหน mastery คูณ2โอ้ยแค่มอน2ตัวนี้ขึ้นมาแบบ2เวลเลยออกอย่างเยอะอย่างนี้ได้เร็วชัวร์ครับอีก2 skill โอ้ลุงนี้น่าเติมตั้งนานแล้ว แป๊บเดียวขึ้นอย่างไวครับ mastery ก็สมกับราคานะต้อง400 Robux เนี่ย450สิ <laughs> ยังแพงแต่ก็ทำให้เราได้เก็บความชำนาญไวขึ้นครับชิลเลยชิลเลย โห ตอนนี้ความชำนาญเราใกล้จะ160แล้วนะตั้งแต่เติมคูณ2ไปนี่คือยังไวอะครับชิลแล้วบอกเลยว่าวันนี้ชิลๆครับได้แน่นอนครับ skill F 200ความชำนาญไม่แน่อาจจะได้ skill 300ความชำนาญก็ได้นะคือแปลงร่างอะ แปลงร่างเป็นช้างกันกล้วย skill ผลช้างนี่มันแรงดีจริงๆเลยเว้ยแต่ข้อเสียคือมันโดนมอนตีได้อะคือถ้ามันไม่โดนมอนตีได้นะคือแบบถือว่าเป็นผลที่โกงผลหนึ่งเลยนะแต่คือทำไงได้ครับ skill แรงก็ต้องแลกมาด้วยการโดนมอนโจมตีครับ <laughs> ถ้าเป็นสายโลเกียนี่คือโกงจัดๆเลย โอ้โหดูมันปล่อย skill ขึ้นดาบ อย่างน่ากลัวเลย โอ้โหโอ้โหมอนตรงนี้มันโหดเกินมาทุกคนเราต้องกลับไปที่เก่าวะดิตรงนี้ skill มันน่ารำคาญมากโอ้ย โดนไปเรากลับไปเวลที่เก่าดีกว่าตรงเมื่อกี้มอนมันมี skill ขึ้นดาบอะอย่างโหดเลย โอ้ยเกือบตาย โหแล้วตอนนี้ mastery เรา188แล้วครับจะ200แล้วนะไอจะได้ skill ตัว F แล้วครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้ยอะไรอะใครทำอะไรวะแล้วโอ้ย เฮ้ยใครมาเฮ้ยใครมาฆ่าเราวะเนี่ยเฮ้ยเราอยู่ในเซิร์ฟวีไม่ใช่หรอใครมาฆ่าเราวะเมื่อกี้ผมโดนใครไม่รู้ฆ่านะมันไปไหนแล้ววะอยากให้เห็นหน้านะจะแก้แค้นครับเปิด PVP ก่อนเลยเอาแน่เจอหน้าเอาแน่อยู่ไหนวะอยากให้เห็นนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  อุ้ยใครวะมันมาฆ่าเราแล้วก็ไปอ่ะใช้ผลแสงนะมันไปไวด้วยดิไปไหนวะอยู่ไหนวะเนี่ยไหนวะโอ้มันหนีไปแล้วนะเราหามันไม่เจออ่ะใครมาฆ่าเราไม่รู้นะคิดว่าเราจะได้แบบฟาร์มอุ้ยได้ยินเสียงอุ้ย อุ้ย อุ้ยเฮ้ยเราเจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เราโดนทีเดียวตายเลยอ่ะมันเวลเยอะจัดเลยครับโอ้โหมันยังโหดเลยครับคือเราแบบยังเป็นกิกกี้ไปเลยอ่ะมันตีเราทีเดียวตายเลยเมื่อกี้มันมาสองคนเนี่ยนะใช้ผลแสงคู่เลยคือเป็นไข่วะเราแบบไปหามันไปถามมันหน่อยดิเอาไปไหนแล้วเอามันไปไหนแล้วโอ้โหยังพิมพ์ถามไม่จบเลยโอ้มันไม่คุยกับเราด้วยนะ โอ้โหดูดิ มันใช้ผลแสงมากวนแล้วว่ะไม่ไหวแล้วว่ะมากวนกันใช่ไหมต้องเอาละรอบนี้เราจะฆ่ามันให้ได้ครับไหนวะ เฮ้ย skill ไม่โดนไปเลยใช้ผลแสงก็มันอยู่นู่นครับเฮ้ย นี่โดนไปดิมันหนีมันหนีนะหนีนะ มันหนีเรานะมันโคตรถึกเลยครับไหนแล้ววะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันใช้ผลแสงอะ <laughs> คือมันใช้ผลแสงครับเราตามมันไม่ได้อะเราพุ่งไม่ได้อะโอ้โหอยากให้เราได้ skill ตัว F นะโอ้โหแล้วเราขาดแบบอีกแค่12ความชำนาญเราก็ได้ skill ตัว F แล้วอะอาจจะมี skill ไล่มันนะใครก็ไม่รู้มาฆ่าเราในเซิร์ฟวีนะครับเราเก็บเวลต่อดีกว่าเราตามหาไม่เจอแล้วมันน่าจะไปแล้วนะมันหนีเราไปแล้วเราต้องรีบเก็บความชำนาญครับ อีกแค่12นะเราก็ได้ skill เคลื่อนที่แล้วเราก็จะกลับไปแก้แค้นใน2คนนั้นนะไม่รู้มันยังอยู่เปล่ารอเราได้ skill เคลื่อนที่ก่อน โอ้ย โดนไปดิ โดนครับโดน combo ครับมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วไหนเอาไปไหนแล้วมันวิ่งโคตรเร็วเลยตีไม้ตีหมาครับกระบองตีหมาครับโอ้โห เราตายแล้วครับดูไอ้สองคนนี้มันชื่ออะไรอ่ะชื่ออ่านว่าอะไรเมลอนอ่ะดูมันเต้นด้วยอ่ะดูดิเต้นยอเย้ยเรา เต้นยอเลยหรอ โอ้ยความชำนาญ195แล้วครับแค่นิดเดียวโอ้ยโอ้ย โอ้ยโหเข้ามาแย่งมอนเราเราต้องแย่งคืนครับไม่ได้เราใกล้ได้ skill F แล้วเราจะให้เขามาป่วนเราไม่ได้ โอ้ยโอ้โหแย่งไม่ทันเขาตีโคตรแรงเลยโอ้โหไม่เขาตีแรงยังไงโอ้เราใกล้จะได้ skill แล้วอีกแค่5เท่านั้น โอ้ยเราได้โว้ยเราได้โว้ยขออีกแค่นิดเดียวครับ โอ้ย level up ครับเฮ้ยไอ้สองตัวนั้นคุ้นๆเฮ้ยมันกลับมาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันโชว์ผลให้เราดูอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยดูดิโอ้โหมันแกล้งเราครับมันวางผลแบบล่อเราแล้วพอเราวิ่งเก็บมาเก็บเฮ้ยไอ้สองคนนี้ เฮ้ยโอ้โหไม่ทันออกมา เรายังไม่มีนะสองผลนี้เอาปะครับอุ้ยเอ้ยโอ้โหมันถามเราอย่างนี้คือแบบมาแกล้งเราแล้วก็ถามว่าเอาปะครับคือแบบมันตบหัวรูปร่างชัดๆเห็นพี่เป็นคนยังไงวะฮะอย่างนี้มันก็ต้องไม่เอาดิ อะไรอะเดี๋ยวเพื่อนผมจะเอาผลไปซ่อนนะครับเฮ้ยเหมือนเขาบอกว่าเขาจะเอาผลไปซ่อนแล้วก็ให้เราตามหานะเฮ้ยอย่างนี้ก็จัดไปดิ <laughs> เนี่ยหาได้เลยเปล่าอุ้ยเหมือนเขาบอกว่าหาได้เลยครับเอาจัดไปนะครับไปหากันมันต้องซ่อนไว้ในนี้แหละเชื่อผมว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละเฮ้ยเหมือนเอ้ยเจอแล้วครับเฮ้ยเจอแล้วผลแสงโอ้โหมาแอบอยู่ตรงนี้นี่ ได้มาแล้วครับผลแสงครับผมโอ้โห บอกไปเลยครับว่า easy เหลืออีกหนึ่งผลครับผลไฟนะเหลือผลไฟที่เราอยากได้นะหาไม่เจอเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเจอแล้วครับเอ้ยโอ้โห ได้มาแล้วครับผลไฟโอ้โหในที่สุดเราก็มีผลไฟแล้วเข้าแล้วขอบคุณเขาหน่อยดีว่าวะขอบคุณเขาหน่อยอ่ะเราไปเก็บเวลกันต่อดีกว่าคือดีก็มีคนเอาผลมาให้เราชิลดีอย่างนี้ครับแล้วก็พอพี่เห็นผลแสงนี่พี่นึกขึ้นได้นะว่า skill ผลแสงพี่เนี่ยมันตื่นแล้วนะมีใครอยากเห็นว่า skill ผลแสงตื่นพี่เป็นไงนะ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเอา โอ้โหเรายังไม่ได้เก็บผลแสงเลยไอ้สองคนนี้มันเกินไปว่ะโอ้โหผมกำลังคุยกับน้องๆอยู่เลยดูดิโอ้โห ไอ้สองคนนี้มันตลบหลังเรานะโอ้โหแล้วดูมันเต้นดูมันเต้นโอ้มันเยาะเย้ยมันเยาะเย้ยเราอะครับเราเสียผลแสงไปเลยนะเมื่อกี้อ่ะเราไปเก็บเวลผลช้างได้ skill ตัว F ดีกว่าครับ โอ้โห199แล้วครับ skill อ่านอีกแค่หนึ่งเท่านั้น โหได้มาแล้วครับ skill F มาลองใช้กันดีกว่าครับ skill F เป็นยังไงนะน่าจะเป็น skill เคลื่อนที่แน่ๆแหละอ่ะลองเลย เฮ้ย ชาร์จโอ้โห เอาไม่ใช่ skill เคลื่อนที่ครับทุกคนมันไม่ใช่ skill เคลื่อนที่นะนึกว่าเป็น skill เคลื่อนที่โอ้ยก็ในที่สุดนะครับเราก็ได้ skill ตัว F มาแล้วนะก็ผิดคาดนะครับนึกว่ามันจะเป็น skill เคลื่อนที่นะไม่ใช่นะก็เดี๋ยวเอ้ยพี่ลืมเลยครับ EP นี้เราลืมสุ่มผลไปได้ไงเอ้ยเดี๋ยวเรากลับไปสุ่มผลกันก่อนดีกว่านะไปสุ่มผลกันดีกว่าครับมาครับเรามาสุ่มผลกันดีกว่า อุ้ยโอ้โหแล้วผลที่เราได้อีกแล้วครับท่านผู้ชมนี่โอ้โหเป็นผลนี้อีกแล้วครับผลช็อปคือเราแบบได้ผลเกลือตลอดเลยนะอยากได้ผลดีๆบ้างอะเอ้ยโอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ยมันมาอีกแล้วครับสองตัวนี้โอ้ยแสบตาโอ้ยหนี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 ก่อนครับหนีก่อนหนีก่อนโอ้โหคือแบบโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยมันตามมาไม่หยุดเลยโอเคเหมือนจะหยุดแล้วนะครับโอ้โหใครมาเล่นคอนเสิร์ตอะไรแถวนี้แล้วนี่อะไรเนี่ยดูทำหน้าอะไรเนี่ยโรนัลโด <laughs> เป็นโรนัลโดครับดูดิอุ้ยผลอะไรอะผล smoke นะแล้วก็เขาถือผลอะไรอะฟีนิกซ์อ๋อพอได้ไหมผลนั้นออกคลิปด้วยครับได้ครับน้องขอผลอะไรให้ออกคลิปมันบอกให้เราตามไปวะจะเอาผลฟีนิกซ์ให้เราโอ้ยมันวิ่งไวเว้ยเราตามไม่ทันโอ้เราตามมันไม่ทันมันวิ่งกันโคตรไวเลยครับไปไหนแล้วอันนี้แล้วโอ้ยทำไรอะเอ้ยจะเอาผลโยนลงน้ำเหรออย่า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 โอ้ได้มาแล้วครับผลฟีนิกซ์ครับผมโอ้โหรีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บอยู่โดนฆ่ารีบเก็บรีบเก็บกันเลยรีบเก็บกันเลยมาแล้วได้แล้วดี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 เร็วดีดีดีได้แล้วได้แล้วได้แล้วดีเร็วโอ้ยนี่ครับเราเข้ามาแอบในนี้นะอ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะขอขึ้นปกคลิปด้วยโอ้โหได้ครับน้องโอเคก็ในที่สุดนะครับตัวกวน2คนเราก็ไปแล้วแต่ว่าเขาก็ให้ผลฟีนิกซ์เรามาเลยนะเราไม่ได้ปิดคลิปดีๆสักทีเอ้ย
เออฮัลโหลครับน้องสวัสดีครับ
เฮ้ยครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับเซิร์ฟพี่สงบไหมแบบว่าอัดคลิปสบายไหม
โอ้โห เกือบสบายครับเมื่อกี้มีใครไม่รู้มาแกล้งผมครับ2คน
เอ้าเดี๋ยวนะใช่เหรอเซิร์ฟพี่มันไม่มีคนนะครับมันไม่มีใครเข้ามานะ
ใช่เลยพี่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยแบบมาฆ่าผมอะ
ฆ่าเลยเหรออ๋อแล้วนี่คือเรายืนทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้ผมจะปิดคลิปครับแต่ว่าแบบมีคนมากวนผมไม่ได้ปิดสักที
อ๋อกวนกวนอะไรอะกวนยังไงอะไหนเล่าให้พี่ฟังสิ
คือผมยืนอยู่เฉยๆแล้วก็แบบมาดีดกีตาร์ต้องเน่งต้องเน่งอะไรก็ไม่รู้แบบเสียงดังมากเลย
โอ้ฟังแหน่งเลย <laughs> มีกี่คนนะ
2คนครับ
สงสัยลิงก์เซิร์ฟพี่จะหลุดแล้วละมั้งเนี่ยชื่ออะไรจำชื่อได้ไหม
จำชื่อไม่ได้เป็นตัวเลขครับ
เข้ามาได้ไงวะเนี่ย
บอกว่าพี่ทำลิงก์เซิร์ฟหลุดแล้วแหละ
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วอัดคลิปเสร็จเลยไหมครับ
ก็กำลังจะปิดคลิปเนี่ยครับไอ้2ตัวเมื่อกี้มันไปแล้ว
อ๋อโอ้ดีดีดีเดี๋ยวพี่สุ่มผลเล่นพี่เข้ามาสุ่มผลเล่นไงพี่ชวนลูกชายมาสุ่มผลเล่นยังไงก็มาฟาร์มที่เซิร์ฟพี่ได้น้องเซิร์ฟพี่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกช่วงนี้พี่ติด map อื่นอยู่โอเคโอเคตามสบายนะไปละไปละ
โอ้โหโอเคครับเมื่อกี้คนดังมาหา2คนเลยนะจากห้องรอนบีนะครับไม่นึกว่าจะได้เจอนะแต่ไงก็คลิปนี้พี่ก็อาจจะได้ปิดคลิปจริงๆนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะโอเคไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน